สวัสดีค่ะ Guten Morgen มื้อนี้ก็เป็นเวลาเช้าของประเทศเยอรมนีนะคะ มื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างดีค่ะ มีแสงแดดค่ะ มื้อนี้เฮาก็เลยมาชวนคุณสามีทำขนมเค้กอบนะคะ เพราะว่ามื้อนี้คุณสามีก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็อยู่บ้าน ก็เลยมาชวนกันทำขนมเค้กกล้วยหอมอบค่ะ ไว้กินคู่กับคาเฟ่หรือกาแฟนั่นเองค่ะ ปะเข้าครัวกันเลยค่ะ
กล้วยสองลูกเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำไปบดนะคะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากที่ว่าเราบดละเอียดแล้ว เราก็มาเตรียมผงแป้งสำเร็จรูปค่ะ เทลงไปในถ้วยแก้วเลยค่ะ หลังจากเทแป้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ใส่ไข่ไปลงหนึ่งฟองแล้ว เราก็ใส่นมลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องตีแป้งลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สิบ่โดนค่ะ เพราะว่ามีอุปกรณ์ทุ่นแรงค่ะ หลังจากที่เราตีแป้งเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่กล้วยที่เราบดเรียบร้อยนะคะ ลงไปค่ะ เราก็ปั่นกันจนกล้วยผสมกับแป้งเรียบร้อย เราก็จะมาใส่ช็อกโกแลตชีสนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นอีกรอบค่ะ ปั่นจนกว่าเครื่องเข้ากันเบิดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเตรียมถ้วยพลาสติกนะคะ เพื่อจะใช้หยอดเค้กกล้วยหอมค่ะ เราก็จะใช้ช้อนที่เราตักข้าวนะคะ ตักเค้กกล้วยหอมใส่ลงไปในถ้วยพลาสติกค่ะ กะปริมาณค่ะ อย่าให้ล้นถ้วยพลาสติกนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปอบนั้น มันก็จะฟูขึ้นมาอีกค่ะ หลังจากที่ว่าเราตักเต็มหมดทุกถ้วยแล้ว เราก็จะมาโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชีสนะคะ บัดนี้ โรยไปเลยค่ะ จนกว่าจะหมดทุกถ้วยค่ะ เวลาเราเอาไปอบสีสันจะได้สวยงามค่ะ เราโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชีสเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเข้าไปในเตาอบนะคะ หลังจากเราเฮ็ดอุณหภูมิไว้ 220 ค่ะ เราก็จะใช้เวลาอบประมาณ 22 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะทำการปิดฝาตู้อบค่ะ 22 นาทีผ่านไปไวปานโกหกค่ะ หลังจากเค้กกล้วยหอมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาชิมนะคะ ผลสรุปว่าอร่อยมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ลองหัดทำนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอตัวไปกินเค้กกล้วยหอมกับกาแฟร้อนๆก่อนนะคะ
Schmeckt.
บ๊ายบายค่ะ